มาร่วมงานเนี่ยครับที่เห็นนะครับเ e ทชิ่งไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนล o ดย์ออ e r ฮลด์ก็สนุกดีนะฮะผมคิดว่าก็เราไม่ควรคิดว่าแบบความแก่มันเรื่องน่ากลัวเราก็ไม่ไม่รู้สึกว่าอะไรนะเตรียมพร้อมได้เตรียมพร้อมได้เอ๊ะไม่รู้เขามีเหตุผลอะไรในการเลือกพิธีกรหรือเปล่าครับผม ก็คงเป็นเรื่องสุขภาพเพราะหัวใจหลักๆทั้งหมดของงานเนี่ยก็วนอยู่กับรอบของสุขภาพแต่ว่าสุขภาพมันไม่ได้เป็นแค่กายอย่างเดียวนะสุาพกายใจสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะเยอะแยะมากมายจีหมดลยรวมถึงเรื่องของการที่แบบทำยังไงจะเน้นเรื่องของการป้องกันมากกว่าการรักษาก็คืออย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยรักษาที่บ้านก็ทําแบบนั้นอยู่ครับทาได้บ้างไม่ได้บ้างแต่พออย่างน้อยก็รู้ว่ามันมันคือความตั้งใจที่ต้องทําแบบนี้ได้ ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็คือเราเราอยู่กันครบหมดเลยคุณพ่อคุณแม่ก็ยังครบแล้วก็เล็กแปะกันหมดแล้วก็จนถึงแบบตัวเล็กสุดของบ้านก็เพิ่งสามขวบอะไรเงี้ยผมเป็นเชนที่ถางกว้างนะครับก็ใช่ใช่ก็ที่สุดก็คือครอบครัวแหละครับผม่าก็เป็นสถาบันที่แข็งแรงที่สุดเราก็ต้องต้องแข็งแรงที่สุดครับ พี่ยังเห็นข่าวตอนที่ยังทําพิธีกรอยู่พี่ว่าแบบมันก็ุกอยามันไม่ได้เตรียมตัวจะพูดเลยเนะี่ยเพราะจริงๆไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยพี่ว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น จนถึงตอนนี้พี่ยังไม่รู้ชัดๆเลยมันเกิดจากอะไรกันเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดแก๊สนะครับเพราะเหมือนว่าตอนนี้หยุดหยุดการคนหาช่วยเหลืออะไรกันต่างๆเพราะว่าเหมือนว่าเขาพบร่องรอยว่ามีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดแก๊สได้ก็มั่นใจชัวร์ครับว่ามันไม่มีขยะให้เกิดขึ้นก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากแสดงความเสียใจที่สุดซึ่งเขาเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆจริงๆก็เสียใจที่ว่าทุคนชน คือตอนเราเป็นเด็กเราก็ไปแล้วเราก็อยากไปก็อยากไปกับเพื่อนมันก็เข้าใจทุกอย่างตั้งแต่ตอนเด็กไปเข้าค่ายสารพัดอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เคยอยากให้ไปต่เราก็ไปแล้วเขาให้ เรนความรู้สึกของเราเราก็เข้าใจด้วยว่าตอนที่ไม่ได้ไปมันเป็นเพราะว่ามันจะมีช่วงของวันละวัยที่เรารู้สึกว่าเราอยากอยู่เพื่อนไม่ได้แปลว่าเรารักเพื่อนมากกว่าใครนะฮะแต่ว่าการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มของสังคมเพื่อนเพื่อนไปแล้วเราไม่ได้ไปแล้วกลับมาเร,เ,เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนึกออกปะหรือตอนเด็กๆเรายังจํารู้สึกได้เลยว่ากลับมาปุ๊บเฮ้ยเขาสนิทกันมากขึ้นแต่เราเรารู้สึกว่าเราสนิทกันน้อยลงอะไรเงี้ยเรื่องเล็กๆในวันนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตของคนในวันนั้นก็ก็คง ถึงเวลาทบทวนกันไม่ว่าจะทบทวนกิจกรรมหรือทบทวนมาตรฐานมาตรฐานความปลอดภัยมาตรฐานของของของภาหนะเหล่านี้ที่มันมันมีมาตรฐานความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนพี่พ,พี่พี่ไม่พี่ไม่อยากลงลึกนะเพราะมันเรายังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราไปชี<ม>้เป้าแล้วโทษคนผิดแแแตตต่่่นี้อองลขวกัั พี่นะวันนี้ตอนแรกพี่ไม่รู้ด้วยว่ามัน,มน,เ,ปน,มนเป็นเด็ก,กอายุเท่าไหร่บ้างก็คิดว่าเป็นเด็กอนุบาลตอนแรกพี่ว่าถ้าเด็กพี่คิดว่าถ้าเด็ก,กนอนุบาลอะไม่ต้องไปขอโทษนะขอคือมันอาจจะดูฟันทงไปนิดนึงอนะแต่ในถ้าเราพูดขึ้นมานะวันนี้เอาอารมณ์แบบเอาอารมณ์เดี๋ยวนี้นะเด็กเกินไปไม่ต้องไปนะรอให้มันโตแบบ โตในระดับที่ขอขอโทษที่ใช้คำว่ามันนะรอให้เขาโตในระดับที่เขาดูแลตัวเองได้พอสมควรแล้ว,วค่อยไปยก็ได้ไไดคือไม่ได้แปลว่าไม่ให้มีกิจกรรมนอกสถานที่นะฮะแต่แบบไม่ต้องไปไกลนะเป็นแม่ก็ยังไงก็เป็นอยู่แล้วแต่จริงๆตอนดูอ่ะผมก็ไม่ได้สูว่ามันเป็นรถทัวร์ที่ไม่ดีไม่ใช่ก็มันก็มีตำรวจนำมันมันเขาก็พยายามแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันอาจาจะเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆก็ได้แต่คือพูดยากไปหมดเลยแต่ก็มันไม่รู้จะพูดว่าอะไรจริงๆมันมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แย่แรับแต่มันก็เป็นเรื่องที่เศร้าแต่ว่าผมไม่รู้ว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเราจําเป็นที่จะต้องยันไปสุดแล้วต้องหาคนผิดให้ได้หรือเปล่าก็ว่าไปตามหลักฐานแล้วกันถ้ามันจะเป็นต้องมีครับแต่ผมมั่นใจว่าไม่มีขยะให้เกิดขึ้นทั้งสิงน้นแล้วก็ก็ ก็ต้องให้กำลังใจทุกฝ่ายผมว่าทุกคนรู้สึกแย่หมดี้ถ้าเวลาโรงเรียน่า่อต้องตาโอ้โหคงคงไม่ถึงข่านตามาล่าสุดน้องพอก็มีไฟนะไปล่องเรือเจ้าพยาแต่ไม่ไม่ใช่เรือพี่อันนะไปทัศนศึกษาในใจเราเราก็แบบก็คงไปได้ั้มเพราะเราไว้ใจโรงเรียนแต่ว่าอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้โดยไม่คาดฝันนะเพราะมันคือความหมายนะครับว่าอุบัติเหตุอยู่แล้วผมให้ไฟนะนะตอนนั้นผมให้ไฟ แต่ถามว่าตอนนี <sk ulum> <sk ulum> <sk ulum> ้กลัวไหมก็ผัวก็กล um> ัวขึ้นนะก็หลอนขึ้น่ะก็ยอมรับก็อาจจะดูเป็นเคสปลาเคสที่เราไม่ได้เคลาสน่้ใอยากหอหนึ่งั้งตงลหอกหนตวืเพราะว่าพเรีอนก็ใความห็ดที่แบบน่าสนใจอย่างงี้ยว่าจริงๆคนที่รู้รวยอมันีสังเกตเราไม่ตกเป็นเยื่ออะไรอี้ันน evet: ี้ก yep ็ยากอีกแหละ ในความเป็นจริงก็ยากเพราะว่าคือผมก็เห็นหลายหลาคนหรือว่าหลายหน่วยงานออกมาให้ความรู้ว่าถ้าเราจะซื้อของอะไรโดยเฉพาะของออนไลน์แม้แต่จะซื้อทองอ่ะอย่าซื้อออนไลน์ดีไหมหรือแม้แต่อย่างหนึ่ง้าจะซื้อก็คือควรดูว่าเขามีหน้าร้านหรือเปล่านี่ไม่มีหน้าร้านมีไงแล้วเขาก็แบบ คือบางครั้งความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งคือการที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์การที่เขาเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงหรือการที่เป็นคนที่มีติดตามมีผู้มีผู้ติดตามเพราะว่า follower มันมีมูลค่าใช่ไหมมันมีราคามันมีต้นทุนเราก็จะคิดว่าคนเหล่านี้ต้องไม่ทำอะไรที่เขาจะเสียชื่อเสียงเพราะชื่อเสียงมันมันมีคุณค่าแล้วมันมีราคาตอนนี้ที่สุดนะตอนนี้มันก็นก็เกิดสิง่งนี้ขึ้นับก็ ผมคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอของถูกผิดปกติทั้งท่าที่เป็นของที่มีราคามาตรฐานการลงทุนใดๆที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าปกติง่ายกว่าปกติเร็วกว่าปกติอะไรที่มันผิดปกติมันมักจะผิดปติ ครับเราแค่ต้องเอ๊ะและอันนี้คือข้อสังเกตง่ายๆเลยซึ่งผมก็เคยโดนมาแล้วผมก็เคยแบบเฮ้ยจริงเหรอมันได้จริงเหรอลงทุนอย่างเงี้ยกับเพื่อนเล็กๆน้อยๆปึ้งเอาหายครั้งเดียวจบเลยเค็ดแย่ทีจริงด้วยความคิดที่อยากติีข้อมูลตลอดเวลาครับทำไมพี่อยากติดตัมคือดึงเพราะว่าพี่อยากเป็นคนที่แบบว่าคือให้ข้อมูลทุกคนตลอดเวลาคือคนที่มาชวนเราอ่ะก็ฉลาดนะ ก็ฉลาดอยู่แล้วไงก็ฉลาดมากอ่ะแล้วพอฉลาดมากพวกเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาฉลาดวะนี่ไงเห็นไหมก็คือเขาอิฟลูเอนซ์เขามีเขามีผลต่อการตัดสินใจของเราว่าเฮ้ยคนนี้ฉลาดมากเลยเขายังเขาเราเหมือนว่าเขาคงตรวจสอบมาแทนเราแล้วมันก็เลยลองดูโลภโลภวันนั้นนะฮะวันนั้นก็โลภแล้วลึกๆไม่เชื่อบอกเป็นไปไม่ได้พอพูดพูดอยู่เป็นไปไม่ได้ ถ้ามันทําได้ขนาดนี้ไม่มีใครท,ทําธุรกิจผมก็ไม่ต้องท,ทําธุรกิจผมก็ทําอันนี้ให้หมดดีดสมมติว่าแบบลงร้านได้ร้านลงร้อยล้านก็ต้องได้ร้อยล้านสิแต่ในความเป็นจริงเราก็รู้มันเป็นไปไ,ได้ถ้าเรารู้มันเป็นไปได้เราก็ทุ่มหมดตัวแล้วจริงะแต่มันอาจจะมีคนทุ่มหมดตัวไงตอนนั้นคือรู้ว่ามันเป็นไปได้เลยทำเลารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าลงแล้วมันดันได้แล้วก็เอ้าได้เหมือนผมผมโดนมาแล้วไงผมก็เพิ่ม เข้าอีหลอบเดิมเลยตอนแรกได้ตอนหลังไม่ได้ตามหลักก็ใชกได้ใช่แต่เราแล้วเราก็เงียบไว้ไม่พูดเลยมากเพราะว่าอ่านให้พูดนี่พูดตรงๆเลยพูดตรงๆแต่มาเกิดขึ้นนานมากแล้วนะฮะตอนพี่อ่านหนสึกแกจู่าที่เราป็นคนุงให้ข้อมูลความจริงแกสาธารณชนตลอดเวลาแต่พอแล้วนันมันเกิดจากจากตัวเราเองแล้วมันแบบคืออย่างแรกเลยผมไม่ด่าใครว่างงเลย จริงๆครับผมไม่ได่าใครว่างโง่เลยไม่มีประโยชน์เลยที่จะซ้ำเติมใคร mm hmm. เมื่อเมื่อสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะมันอาจจะเป็นคุณเหมือนกันเพราะในที่สุดเราคือมนุษย์ที่มีที่ขับเคลื่อนด้วยแรงขับเคลื่อนพื้นฐานบางอย่างที่ไม่ว่าคุณจะกดทับมันไว้แค่ไหนก็ตามสุดท้ายเหมือนกันหมด mm hmm. คืออยากได้อยากมีอยากเป็นเข mm ้ hmm. าใจปะเราก็เคลื่อนที่ไปตามสามเหลี่ยมจิตวิทยาของเราอันนั้นน mm hmm. ะเป็นมนุษ hmm. ย์ท mm ุกคนเอออะอะไรนะมาร์ชโลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบ ไม่เชื่อว่ะแต่อยากให้มันเป็นจริงกันงเลยเข้าใจว่าอยากให้มันเป็นจริง,งเลยอ้าวแล้วทำไมเขาต้องมาชวนเราเขาไม่ชวนคนอื่นเราอาจจะเป็นผู้โชคดีผู้ถูกเลือกที่เป็นผู้โชคดีเข้า <laughs> ใจว่าแล้วเราพรา้อมจะเข้าข้างตัวเองแล้วเราอยากให้มันเป็นจริงเมื่อเรารู้เช่นนี้หลังจากนั้นอแต่อย่างน้อยที่สุดผมยอมรับว่าผมเคยเคยเคยตกหลุมพรางแล้วครั้งเดียวเท่านั้นแล้วเราเราไม่อีกแล้วหลังจากนั้นเราเอ๊ะได้ย่ะ อย่างรุนแรงหลังจากนั้นเราเขาเลือกประบวนาการหาความจริงกับว่าทําไมไมันถึง่กิบกระบวนการนี้ขึ้นมาเพราะคนโลภเสมอคนยังคงโลภเสมอแล้วก็มีคนโลภใหม่ๆเข้าสู่วงการเรื่อยๆ <c oughs> คนที่ยังไม่คนที่ยังไม่เคยโดนหลอกก็จะพร้อมเชื่อแล้วเวลาเขามาหลอกอะต่อให้เขาเบสอยู่บนพื้นฐานของความโลภเหมือนเดิมแต่เขาจะมีวิธีพูดที่อุดลอยรั่ว คุณคิดว่าเราหลอกใช่ไหมล่ะั้อันนู้นที่เคยถูกหลอกเพราะเขาแต่ของเราไม่เพราะแล้วเขาจะหาเหตุผลที่ตรงกับสิ่งที่เราแบบตั้งกำแพงไว้อยู่แล้วแล้วเขาก็จะค่อยๆทลายกำแพงเลยที่ร้านว่าจริงด้วยจริงด้วยเพราะใจเราอะอยากให้มันเป็นจริงดังน,นั้นที่หาได้เหตุผลอย่างว่าสาเหตุว่าทำไมเราถูงโดน รอบรอบที่ร้านก็นะตอนนั้นก็คืออยากอยากทำน้อยได้มากคือมันก็ไม่ผิดเพราะมันเป็นวิธีมันมันไม่ผิดมันไม่ผิด<ะ>ไ,ได้เพราะว่าเรื่องนี้ต้องได้คัณแต่อนน้วันนี้มีวิธีแนะนำไหมถ้าจะต้องลงทุนแต่ละอยา่างต้องมีวิธีศึกษายังไงลงทุนทุกอย่างที่ถูกต้องตามกฎหมายลงทุนทุกอย่างที่ไม่เป็นความลับ เขาไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องให้ให้สิทธิ์นี้กับคุณเท่านั้นโดยไม่ให้สิทธิ์นี้กับคนอื่นหรือเขาไม่มีเหตุผลเลยที่เขาจะต้องจํากัดสิทธิ์เข้าใจป่ะให้ร้อยสิทธิ์เท่านั้นทาไมอ่ะก็ถ้ามันดีทำไมไม่ทำเยอะๆอ่ะอพี่ว่ามันขึ้นนิดนึงเราก็จะพอถ,ถ้าเราเอเราไปเอได้แล้วหรืออ่ะถ้าทองเนี้ยก็มันขายได้ราคาเท่านี้ทุกมุมถนนเนะี่ยทำไมเขาต้องขายคุณราคาถูก เขาจะมาโปรดสัต์หรือก็จะมารักเราไม่มีสิ่งนี้ไม่มีในโลกในมอแสงเชื่อแบบนี้เชืไปเป็นเปให้เขา้อุเกคือพี่จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเลยฮะกับการที่อินฟลูเอนเซอร์นักแสดงหรือเน็ตไอดอลหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเวลาจะเลือกรับงานคคือคือผมมันก็จะพูดเป็นประโยคกว้างๆหล่อๆไปว่าเราต้องตรวจสอบ เราต้องเลือกให้ดีตรวจสอบยังไงเนี่ยเลือกแค่ไหนถึงเลือกว่าดีออะพี่มาทํางานวันนี้พี่ก็ไม่ได้ไปตรวจสอบนะว่าตกลงล้วบริษัทที่จัดจ้างพี่อ่ะนี่คุณผมพูดขอบคุณผู้สนับสนุนกีฬลออร์แกเน이เซอร์หนึ่งออร์แกนเซอร์จัดโดยบริษัทนี้ภายใต้การดูแลภายใต้การสนับสนุนผ,ผมต้องเช็คกี่หน่วยงานแล้วผมตกลงว่าเราจะเช็คอย่างไงหรือจริงหรือต่อให้เราเช็คว่า อันนี้เป็นร้านขายทองที่มีหัวนอนปลายเท้าไหมมีนี่หว่าแล้วเขาหยิบทองมา50เส้นแล้วสมมตินะมีทองปลอมหรือทองที่ไม่ถึงมาตรฐานอยู่5เส้นกดอเราจะรู้ได้ไงแล้วถ้าสมมติวันหนึ่งมันถูกลื้อขึ้นมาแล้วโดนมันก็กลายเป็นเราโดนด้วยเหรอคือคือไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะเอาตัวรอดนครับเพราะผมไม่ได้โดนแต่ผมแค่จะบอกว่าทางมาตรฐานของการเช็คมันต้องไปไกลขนาะดตอนที่ผมเห็นนะ่ก็ไม่ได้เข้าข้างคนในวงการแต่ผมก็นึกในใจเหมือนกันว่า บังเอิญเป็นเหล่าแล้วเราไปไลฟ์แบบอย่างสมมุติถ่าไลฟ์แล้วอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรหรือเพื่อสมาธิแเช็คออยอไงแล้วจะเอาอะไรมากกว่าเช็ค<ม>ออยอก็มีออยอ์อยู่แล้วหรือว่าต้องมีใบเสร์เหมือนตันวซื้อนาฬิกาตไ,ไปต่อให้ได้ใบเสร์คุณรู้ได้ไงว่าใบเสร์นั้นเป็นใบเสร็จริงแต่ให้รู้ว่าของนั้นจริงหรือปลอมอีกถูกเพราะว่าขายทองก็ใช่ว่าจะไม่มีใบเสร็จริงนะแต่เป็นใบเสร์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลหรือเปล่ามันคือคนละเรื่อง มันก็อาจจะเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งแล้วมีตายางปั๊มมาแล้วก็มีลายเซ็นแล้วก็เขียนวันที่น้ำหนักทองมีรูปแปะให้ด้วยแล้วยังไงะ่ะถึงที่สุดมันก้อกระดาษหนึ่งใบยากครับอ่ะเราเป็นอันว่าอะไรที่ถูกผิดปกติมารีคผิดปกติอะไรที่ดีกว่าปกติก็มักจะผิดปกติครับโอเคขอบคุณครับคุณดิฉันชิวิระแวงไม่ปกติ